หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
มาเร็วมาเร็วรอบหนึ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนครับที่รักสู้คุณสุขคนครับครับบรรยากาศอยู่ที่ หน้างานครับ ที่ บ้านทรัพย์เจริญหรือบ้านทรัพย์ตะคอ ตำบลไทยเจริญอำเภอ หนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมากับบรรยากาศพี่น้องอุ้ย ลมแรงมากพี่น้องลมมันแห้งครับ ตอนแรกว่าจะขึ้นฉากขึ้นไม่ได้หยุดไปสองชั่วโมง ลมมันแรงมากๆก็เลยดึงเชือก ลมมันตีไปข้างหลังครับ ก็เลยเชือกทุกตัวอยู่ข้างหน้า เป็นประมาณยี่สิบ พุ่นละ น้องพี่น้องสั่นแล้วแต่โดนเลยนี่ครับ แต่เชือกไอ้แต่ลมมันแห้งครับ เบิ่งลมพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่ มาทีที่ปุ๊บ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  ตอนนี้ก็จะสี่โมงแล้วก็เลย ก็ต้องติดครับแล้วดึงเชือกไว้ครับ เพราะเป็นงานสังกะสีของเจ้าภาพครับเนี่ย นะครับ ล้อมรอบโดย ป่ามัน ตรงกลางเนี่ย ที่ตั้งก็คือ ขุดแล้ว เนี่ยครับมาให้เบิงลมเบิง มาที่นี่ดินกุ๊บเลยครับ เมื่อคืนแม่ค้าเพิ่นก็บอกว่าลมแห้งสิแหละยิ่งดึกยิ่งแรงเพิ่นว่าอ้าว คือท้าทายแท้เนาะบัดนี้ สั่นทีมงานได้พักที่ดนแล้วครับหยุดสองชั่วโมงเพราะว่าลมมันแห้งให้มันหยุดมันบ่ยอมหยุด ก็เลยดึงเชือกเพิ่ม เนี่ยครับ มีกระยุดนี่ครับ ก็เลยทีมงานขึ้นฉาก ดึงเชือกเพิ่มเอา คุณสังกะสีก็ ต้องตอกให้หนาแน่นครับเพราะสังกะสีก็ย่านปิวคือกันขนาดอยู่กับพื้นดินได้ดิ ว่าพี่น้องเนี่ย ทางพีประท่านกันครับ เนี่ยครับ เป็น ลานเพลิน ทางเจ้าภาพครับ เนี่ยเบิ่งเอา ขุดไปแมบแมบครับเนี่ย ใช่ละ นี่ รอบข้างก็ยังอยู่คุณ ป่ามันสังกะสีแม่ค้าหลายๆครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์ พระตำหนักของเพิ่นครับเนาะ บ้านซับตะคอหรือบ้านทรัพย์เจริญอันเดียวกันครับเพิ่นเดินได้สองซื้อ ไปสอบถามมาแล้ว คุณลม เอ้ย ลมตีจากข้างหน้าไปข้างหลังเวทีครับ เวทีก็ให้ตั้งออกหลัง ทางหลังเป็นหมู่บ้านครับทางหน้าเป็นป่ามันครับ เพราะว่าย่านรบกวนเสียงดัง ทาง อาจารย์เพิ่นว่าครับ เพราะงานเขามีหลายวัน ของเราวันแรกครับวันแรก วันที่สิบห้า ใบปอ ถัดไปเลยข่าวว่าลำเพลินโชว์แล้วก็อีสานนครศิลป์ประมาณนี้แหละครับแต่บ่ท่านได้มีป้าย เห็นแต่ป้ายใบปอที่สิบห้าครับ งานก็มีหลายวันครับ กำลังใจเด้อพี่น้องโอ้ยลม เนี่ยสังกะสีแอมแล้วฝั่งนี้ ทางเขาทั้งพีครับนี่เห็นบ่ข้างเวที <laughs> อ้าว เจ้าภาพ อยู่ที่เจ้าภาพครับ ครับ ไม่ลองไม่เอาครับเนี่ย ลมไม่วอย มาให้เบิ่งเชือกครับ มันตีจากด้านหน้าไปข้างหลัง เนี่ยครับหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าเส้นครับ เพิ่มอีกอยู่นี่ บื้อมาแล้วมาเป็นช่วงครับมือ เนี่ย เปิด เอ้ยเสียงลมเห็นบ่ครับเสียงลมพี่น้อง โอ้ย เป็นน่าสิมีน้ำมาฉีดเนาะ ไงงองเล่นเนี่ย ถีบจอก็ ติด เอฟเฟกต์ติดจอกลางเลยครับถาบ่ได้ครับตอนแรกมาถาเป็นชั่วโมง เลยต้องติดครับ ดึงเชือกเอา คำแป๊บเอา เพราะว่าเป็นงานปิดสังกะสีคณะเจ้าภาพเขาสากบ่ได้ นะครับ สั่นแล้วได้โดนแล้วครับ ดึงเชือก นี่ครับ มัด ทุกเส้นทุกจุด เครื่องปั่นก็อีกสามสิบนาทีฮอดครับเสียบปั๊บเปิดเลยครับ นี่ครับ
ซื้อไปหน่อยซื้อไปหน่อยดิ
อุ้ย
เดี๋ยวนะท็อปท็อปท็อปเอามายี่สิบบาทเลยจะให้เพิ่มให้เป็นขวด
ฮะ ฮะ พูดช้าๆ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 
ตั้งเซรั่มละยี่สิบบาท เราขาวนะ
เออ
ไม่มีอยู่ร้อยนึงมันขาดยี่สิบบาทเนี่ย
กฎเขาห้ามกินเหล้าจะกินเหล้าทำไม
แก้หนาวแก้หนาวแก้หนาว เดี๋ยว
ทำไมต้องหนาว
อย่าไปพูดเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านได้ยินเลยเขาจะว่าให้
เออแล้วใครพูดล่ะผมไม่ได้พูด <laughs> ใครพูดล่ะ
อ้าว คนอะไรพูด
เอา บอกว่าคือ
มีไหมยี่สิบบาท
ขอเงินซื้อเหล้า
มีไหมยี่สิบบาท อ่าเอาไปเอาขวดใหญ่เด้อใส่ขวดมา
โอ้คุณเขาห้ามกินเหล้ากฎเขาโอ้ยนายกดิ
ซ้อนๆมาเด้อ
เออพรุ่งนี้ค่อยกิน ถึงบ้านค่อยกิน นี่ครับลม ตัวนี้กันไว้สองเส้นข้างหลังครับ เพื่อลมมันตีขึ้นครับ เนี่ยครับโอ้ยลมแรงมากเลย ปลอดภัยเด้อปูเด้อคุณ ขึ้นฉากแล้วรอไม่ได้ครับ อันนี้ก็รถกันไว้ครับ เพราะตำหนักอยู่ข้างหลังนี่ครับตำหนัก ให้หันหลังเข้าตำหนักเพราะหลังตำหนักจะเป็นหมู่บ้านครับ เนี่ยก็เป็นหลังคาก็ต้องกันครับ เนี่ยครับ